นะคะวันนี้แค่จะมาบอกว่าข้าวฟ่างเป็นผู้หญิงคนหนึ่งค่ะที่เคยตามหาครีมรองพื้นนะคะที่กะจะให้หน้าใสหน้าเด้งนะคะแล้วก็จะกันเหงื่อกันน้ำด้วยอะไรอย่างเงี้ยทุกเหมือนผู้หญิงทุกคนก็ควรต้องตามหาอย่างนี้ถูกต้องไหมคะแล้วก็ข้าวฟ่างนะคะเคยแบบใช้ครีมแบบราคาแพงๆของแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช้มาแต่เฮ้ยโดนเหงื่อปุ๊บเป็นคราบอะไรอย่างเงี้ยค่ะซื้อของแพงแต่คุณภาพไม่สมราคาอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเคยเจอไหมคะ ข้าว่าทุกคนต้องเคยเจอ แต่ตอนนี้มีเพื่อนแนะนำมาค่ะ ชื่อแบรนด์ว่าแบรนด์อายะค่ะ เป็นรองพื้นหน้าแน่นค่ะตอนแรกข้าวฟ่างก็ไม่เชื่อพูดตรงๆว่าตอนแรกก็ไม่เชื่อจนมาลองใช้ตรงนี้ไปหลอดที่2แล้วค่ะ ของเขาดีจริงค่ะ มันจะกันเหงื่อกันน้ำทาแล้วหน้าใสด้วยค่ะ เป็นรองพื้นหน้าแน่นนะคะ หน้าใสหน้าแน่น แล้วก็กันเหงื่อกันน้ำมันเลิศ ถามว่าราคาแพงไหม ถ้าทุกคนรู้ราคาไม่แพงเลยค่ะ เฮ้ย คุณภาพดีขนาดนี้ ราคาแค่นี้เองเหรอ เฮ้ย มันใช่เหรอ แต่ซื้อ เฮ้ย แต่มันใช่จริงๆค่ะ คุณ บางทีคนเราไม่ต้องเน้นของแบรนด์ของราคาแพงมากก็จริง แต่เอาของแบบ คุณภาพดีอะค่ะ บางทีราคามันก็ไม่จำเป็นต้องเวอร์เหมือนเท่ากับคุณภาพถูกต้องไหมคะ แต่ตัวนี้ใช้ดีจริง แล้วคือข้าวฟ่างก็เป็นคนเชื่อมาตลอดนะคะว่าผู้หญิงทุกคนน่ะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเมคอัพ แต่เมคอัพที่สำคัญที่สุดกว่าก็คือรองพื้น ถ้ารองพื้นไม่ดีทุกอย่างจบ ถ้ารองพื้นดีทุกอย่างเลิศค่ะ ข้าวแนะนำค่ะ อายะ ครีมรองพื้นหน้าแน่นค่ะ ลองดูค่ะ